ค่ำแล้วนะคะ งานวันเกิดน้องเดียวเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ มีแขกมา หนึ่งคันรถตู้เลย ฮะมีคำว่ายายยายคืออะไร โทษนะคะมาหาใคร
มาหาใครครับ
สวัสดีครับมางานนะ
มา
โอ้แขกเหรอคะเนี่ย
ครับมางานครับมีแขก VIP มาด้วยครับ
เอาเฮ้ย
โอ้สวัสดีค่ะลุง
ดีครับ
มีแขก VIP
โอ้สวัสดีค่ะ
โอ้โห
โอ้
โอ้โหโอ้ตะแหวงตะแหวงตะแหวง
ว้าวได้โอ้โห
ดีใจกว่าเจอลูกชายอีก
จริง ตายตายตายทำไมเอามาได้เนี่ย
โอ้โหดีใจ
เอารับยายรับยาย
โอ้โห แม่ ทำไมมาอย่างนี้
แม่สวัสดีค่ะ
แม่นี่
มา
หนาวแย่เลยคุณยาย หนาวไหม
โอ้ยหนาวไปหาหมออยู่แล้ว
เฮ้ย
จ๋า
เฮ้ยมันนอนหลับเลยไงวะ
มารถตู้เลยจ๋า
<laughs>
ทุกเลขให้ด้วยจ้า
ดูท่า
ทุกเลขจักเลยนี่
ถูกเลขถูกเลข
มีแต่คนถูกเลข
ลูกสาวถูกหวย
อ้วนอ่ะไอ้เพชรอ้วนถูกลายอ่ะ10 ใบอ่ะ
คนถูกยายเพชร
เอา
ยายเพชรเลย
แม่รู้ไหมว่า
ไป
20,000 กว่าหุ่น
ใครถูกเยอะ
โอ้ย
สามตัวคนหนึ่งสามตัว
โอ้
คนไหน
คนนั้น
อ้าวเฮ้ยขาดไปคนหนึ่งว่ะ
น้องภาพอ่ะ
พี่น้องสวัสดีค่ะ
เอาแล้วช่างสำใครขับรถอ่ะ
ช่างสำราญ แล้วยายทรายอ่ะ สวัสดีลูกยายทราย
เอาช่างไม่ลงเหรอ
เฮ้ยทำไมไม่มา
เหนื่อย เขาเหนื่อยทำงานเพิ่งกลับ
เอาเหรอตายแล้วคนนี้ทำไมไม่เหนื่อยอ่ะ
ช่าง สวัสดีค่ะช่างสำราญ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปเอารถไปจอดแล้วมาตอนแรกนึกว่าพ่ออยู่ในรถเหมือนกัน
เอาเจ้าภาพจะเลี้ยงอะไรดีคะเจ้าภาพคะเจ้าภาพ
แม่มารถตู้จ้ะ
เจ้าภาพวันเกิดแล้ว
มารถตู้จ้ะ
จะเลี้ยงอะไร
จะเลี้ยงอะไรลูกเจ้าภาพวันเกิด ข้าพเจ้า
ครับให้พูดตามเหรอ
คือเจ้าภาพวันเกิดวันนี้
ข้าพเจ้า คือเจ้าภาพวันเกิดวันนี้
ก็ขอขอบพระคุณ
ก็ขอขอบพระคุณ
แขกผู้มีเกิบ
แขกผู้มีเกียรติ
แขกผู้มีเกิบทุกท่านที่มาร่วมงาน
ทุกท่านที่มาร่วมงาน
ค่ะ ปีนี้ค่ะตกบกพร่องอะไร
ขาดตกบกพร่องอะไร
ก็ขอแก้ตัวใหม่ในปีหน้า
ปีนี้
<laughs> เกิดทุกปี
ผู้ใหญ่กำนันมาหมด
งานใหญ่งานใหญ่
โอ้โห
ถูกหวยเหมือนกันเหรอ
เยอะด้วยอ่ะได้เยอะด้วยอ่ะ
ถูกหน้ากี่ใบอ่ะภาพ
ใบเดียว
อ๋อ 3,000
ใบเดียว 4,000
4,000 สรุปไม่ใครถูกบ้างคะเนี่ยหวยบ้านเนี้ยเนี่ย
ก็มียายภาพยายเพชรยายพา
แล้วตาภูอะคะ
ตาภูถูกกิน โอ้ย
แวนไม่ได้ซื้อ
เอาพอกรุบกริบหอมปากหอมคอ
ไม่จำอ่ะกลางคืนน่ะถ้าจำ
ขนาดฝันยังไม่จำทำไมไม่จำเรา
ได้เนี่ย ถูกเลยอ่ะ มันก็ฝันมั่วๆอยู่นี่แหละมั่วๆใน
ฉันถามเขา
มันออกเนี่ย
เอาอะไรไหม
วันนี้วันเกิดของน้องเดียวหลานชาย หลานที่มาอยู่นี่ตั้งแต่ บ้านแบบว่ายังไม่มีต้นไม้สักต้นนะครับแล้วตัวนี้เดียวเนาะ น้องเดียวนี่โตขึ้นตามที่บ้านหลังนี้มาเลยนะ โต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 4 ปีกว่าๆโตเร็วนะขนาดนี้เลยตอนนี้อยู่ม.4 แล้ว
ทุกคนก็ตั้งใจจัดวันเกิดให้โดยเฉพาะพ่อกับแม่นะ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติก็มาเยอะ
แขกผู้มีเกียรติมาเยอะเลยแล้วแขกคนนี้ไม่ได้มาได้ง่ายๆนะ แขกคนนี้
คือ
เขาบอกว่าเกิดน้องเดียวเลยต้องรีบมา
เนี่ยว่างก็ไม่มานะถ้าไม่ใช่คนสำคัญ
เนี่ยแขก
อ้าวถ้างั้นเรามา Happy Birthday นะคะ
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
อวยพรก่อน
เดี๋ยวให้ใครอวยพรก่อนตายาย
ตายายอวยพรให้หลาน
ให้เจ้าเดียวจงมีความสุขความเจริญนะลูกเด้อเรียนหนังสือเก่งๆเด้อ ให้รักษาพี่ๆน้องๆเด้อล่ะเด้อเป็นหมอเด้อ เอาตามที่พ่อบอกไว้เด้อ
คุณยาย
บอกไม่ทันไหนออกน้ำตาออก
<laughs>
น้ำตาไหล รออยู่ได้ ดินดี
เอาดีใจยังไหนดีใจมันต้องหัวเราะเด้อเถ่า บ่มดีใจน้ำตาออกดิ
ลูกสาวถูกเลยแบบดีใจ
เอา
เอาอวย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 
เอา
อวยพร
เป็นเจ้าคนนายคนเด้อล่ะเอ้ยเป็นหมอเด้อ อ้าวเอาพ่อกับแม่
พ่อแม่พ่อแม่เอาพ่อแม่
เอาลูกโจ้ด้วยดิลูกโจ้ด้วยดิ
ลุงโจ้ไปแล้ว เอาพ่อกับแม่แล้วกันอ่ะ
พ่อแม่
คนไหนพ่อกับแม่ยกมือหน่อยค่ะ
ก็ไม่มีอะไรมากก็ให้เป็นคนดีของนั่นแหละรักลูกๆหลานก็ นะ
ให้เป็นคนดี
ตั้งใจเรียน ตั้งใจทำอะไรก็ให้มันสำเร็จ แค่นี้ก็ไม่มีอะไร ที่ว่าพ่อจะดีใจที่สุดคือ ให้ได้ไงก็ได้เราต้องให้สำเร็จแต่พ่อไม่ต้องหวังว่าให้ต้องมาดูแลพ่อแม่หรอกให้ดูแลตัวเองให้ได้ แค่นั้นพอ
เอาคุณแม่ล่ะ
คุณแม่อวยพรไปแล้ว
แม่งไม่ได้รู้เรื่องเลย
ก็ให้เขา ประสบความสำเร็จในชีวิตดูแลตัวเอง ดูแลพี่น้องทุกคน
อ้าว
Happy
birthday to you
ครับขอบคุณมากนะครับทุกคนเลยครับพี่รัฐ
เอากอดพ่อกอดแม่ด้วยกอดพ่อกอดแม่ด้วย
กอดเลย
เอากอดพี่สาวด้วยกอดพี่สาวด้วยกอดพี่สาวด้วย จะกอดใครอีก กอดใครอีก
หลายปีที่จากบ้านมาดิ้นรนค้นหาความฝันในเมืองใหญ่ หนักเอา
เขาติด
เบาสู้รำไปคงถึงจุดหมายปลายทางสักวัน พ่อแม่ชราเฝ้าคอยตั้งตาให้ลูกกลับบ้าน ล้มเหลวหรือถึงฟังฝันยังอ้าแขนรอลูกพ่อเสมอ ภาพความลำบากยากไรยังจำฝังใจไม่มีวันลืมเลือนคอยปลอบใจจำย้ำ
ว้าว
เผื่อจะได้ใช้เนาะไปโรงเรียน เด็กวัยรุ่นน่าจะได้ใช้อยู่
อุ้ยกระเป๋า
กระเป๋าลูก
ปลาเก๋า
ปลาเก๋า
ไหนดูซิดูกระปลาเก๋าดิ
ทุนการศึกษา
ทุนเรียนหมอมีตั้ง
ทุนเรียนหมอครับ
5 ล้านนะพี่เรียนหมอ ถ้าสอบได้ต้องมี5 ล้านนะ
โอ้
อุ้ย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 
เอามาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้
กดดันไหมจะเรียนหมอเนี่ยกดดันไหมไม่กดดันเนาะ
หมอฝันก็ได้
ต้องรอดูก่อน
อ๋อไม่กดดันเนาะ เรื่อยๆไม่เป็นไรได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่กดดันเนาะ ไม่เป็นไรนะเอาเนอะลุงลุงลุง
โอ้ยลุงมาแล้ว
ลุงมาแล้ว เก็บไว้เรียนหมอนะลูก <laughs> อ้าวรับตังค์กับลุงลานนะลูกเดินไปทางนู้น อันนี้ลุงสายตรงเลยนะเนี่ย ไม่ใช่ลุงสิต้องอา มีคนกางเต็นท์นอนบนบ้านค่ะเช้าวันนี้ คือบ้านก็มีนะคะแต่ว่าเอาเต็นท์เนี่ยกางอีกทีหนึ่งค่ะ คนที่กางเต็นท์อยู่เนี่ยให้เดานะคะน่าจะเป็นช่างสำราญนะคะไปตามคุณกำภูตื่นหรือยัง
เฮ้ยคุณรัชนี มากินแล้วข้าวสุกแล้ว
กินข้าวสุกอะฮะ
เออ เนี่ย
ข้าวสุก
มากินข้าวสุกแล้ว
หมายถึงข้าวหุงสุกเหรอ
เนี่ยข้าวสุกใกล้เกี่ยว
ข้าวสุกใกล้เขียว
ข้าวสุกใกล้เกี่ยวแล้วโอ้ไวเนาะ
เหลืองแล้ว
วันก่อนเรามายืนกินกาแฟแถวนี้ข้าวยังเขียวชอุ่มอยู่เลย
เริ่มเหลืองเริ่มเหลือง
ตอนนี้ดูสิ ผมว่าอีกไม่เกิน
น่าจะ2 สัปดาห์
2-3 สัปดาห์เนี่ย
เขาคงเกี่ยวกันแล้วนะ
เกี่ยวเนาะจะมีฟาง ไวมากอะ
นี่นะคะ นี่เขาเรียกนาปรังเนาะ
นาปลังครับนาช่วงนี้นาปลังถือว่าสวยมากนะ เนี่ย วันหลังอยากมามีที่นั่งตรงนี้บ้างไหม เอาว่า
มันจะแดดอยู่ครึ่งวันนะ
รอต้นมะม่วงกับต้นไอ้สตอ
รอต้นไผ่ ใช่
รอสตออุ้ยสตอต้นนี้งามว่ะคุณรัชนี เฮ้ยมีอนาคตได้กินนะเนี่ยสตอนั่นเนี่ย
ไม่เขาไม่มีคู่แข่งเนาะ
สวยด้วย แล้วก็รอมะม่วงต้นนี้โตรอสตอต้นนี้ใหญ่
สตอสูงหลังท่วมหลังคาแล้ว
ใช่เขามีไผ่นี่แหละเอาไว้แข่งอ่ะ เขามีไผ่ไว้แข่ง
ไม่อยากให้สูงเท่าไหร่แต่สตอมันสูงอยู่แล้วเนาะยังไงก็สูง
สตอ
ตัดแต่งได้ไหม
ตัดแต่งได้นะ
เพราะว่ามันจะเก็บยาก
จริงๆ ต้นไม้ทุกชนิดตัดแต่งได้ถ้าอยากให้มันเตี้ยก็คือตัดแล้วเขาก็จะแตก แล้วก็เป็นทรงพุ่มหมดแต่ถ้าเราปล่อยธรรมชาติเขาต้นไม้ทุกชนิด
อืม
สูงหมด จะเป็นต้นลำยงลำไยต้นอะไร
อืม
สูงหมดครับ นี่คุณกลัวคนเขามองไม่เห็นคุณเด้อไหนดูสิ
ทำไม
ไหนดูสิ
ฮะ
ไหนดูคุณสิ คุณกลัวหลงทางเหรอ
สี สดเฉยๆทำไมสีมันสดอ่ะ
ดู คุณรัชนีเขานะฮะแอบโอ้โห โอ้ยตัดกับใบไม้สีเขียวว่าคุณรัชนี
นี่เขาก็ถ่ายรูปขึ้น
คุณก็เด่นสุดละคราวเนี้ย
สีอย่างเงี้ย เอา ใส่ทำไมดำๆ
โอ้
เสื้อดำใส่มาทำไม
ไม่มีเสื้อดำตัวนี้ก็มีเสื้อแดงอยู่ตัวนั้น <laughs> ผมก็มีอยู่สองสีแค่นี้แหละ
ฮะใส่ทำไมเสื้อสีดำๆเนี่ยก็ต้องใส่สีแจ่ม
หุยภาพนี้สวยมากข้างหลังเป็นต้นไม้สีทองเพราะว่ามันมี
ๆแดดใช่ไหม
แสงอาทิตย์มาทาบทับใช่ไหมครับ
อันนี้แดดยามเช้า
แล้วมันก็เลยทำให้ภาพนี้สวยมาก
ถ่ายสิ
ว้าว โอ้จะได้กินอีกแล้วกล้วยไข่คุณรัชนี
เครือที่สองจ้า
กล้วยไข่เราอร่อยนะ
ดีเลยแต่ต้องบ่มเนาะกล้วยไข่รู้แล้วต้องบ่ม
ใช่ต้องบ่มเขา
นี่ค่ะกล้วยไข่นะคะท้ายสวนนะคะ
ใหญ่
โอ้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 ไม่หนักเหมือนน้ำว้าเนาะ อืม
ได้ละ ส่งน้ำหนักที่ต้นนี้
นี่ ออกมาอีกสองต้น
อย่างเงี้ย
ทางโน้นก็ออกมาอีกสองนะคะขยายหน่อ
กล้วยอย่างนี้แหละครับคือได้สองสามต้นสองสามต้นแบบเนี้ย
พอใช่ไหม ไม่ต้องเยอะ
พอได้กิน แต่ถ้าเขามีเทคนิคอย่างนี้ด้วยนะครับ
อือฮึ
สมมุติว่าต้นที่กำลังให้ผล น้อยๆแล้วมีต้นนี้แข่งมาเท่าๆกันเนี่ย เขาให้ตัด ฟึด ต้นนี้ก็จะ แตกหน่อใหม่ขึ้นมา คือ
ให้เป็นต้นเล็กลงใช่ไหมอ๋อให้อายุมันไล่กัน
ให้ต้นเล็กเขาลง จนกระทั่งต้นนี้ออกเครือแล้วก็สมบูรณ์แล้ว ก็ถนอมต้นนี้ไป
อ๋อ
เรื่อยๆ
อันนี้คือมันคนละรุ่น
นะครับ ใช่ครับอันนี้พอได้อยู่
สามรุ่นเลยนะ
อันนี้พอได้
น่าจะคนละสามอายุ
สามต้นแต่ถ้าอย่างเงี้ยสวยงาม
อืม
อย่างเงี้ยจะได้กินแบบ อันนี้ก็ใหญ่อันนี้ก็ลูกก็จะใหญ่
อืม
นะครับ
ป่าตะไคร้นะคะ ก็งามอยู่นะ
ป่าตะไคร้นี้แล้วก็ปลูกเอาไว้สำหรับทำ แจ่วปลาร้าน้ำพริกปลาร้าแจ่วบองต่างๆนานาน้ำพริกทุกชนิดของเรา ใช้ตะไคร้ หมดเลยนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูด นะครับของหลักๆนี่เราก็ ปลูกเองได้เราก็ปลูกมีพื้นที่เท่าไหร่ก็จะพยายามปลูกเท่านั้นนะครับคือพื้นที่มันก็ไม่เยอะก็น้อยก็จัดสรรเอาแต่ว่าการจัดสรรที่และปลูก แบบที่เราทำเนี่ยผมก็ว่ามันตอบโจทย์คุณรัชนีว่าตอบโจทย์ไหม
ตอบค่ะ
มันตอบโจทย์ในแง่ของ คือ ถึงเวลาที่เขาออกผลผลิตเนี่ยเรามีโอกาสได้กินหลายอย่าง มันไม่เหมือนกับเราปลูกตะไคร้อย่างเดียวทั้งสวน
อืม
แล้ววันหนึ่งเราอยากจะ กินมะละกอมั่งอยากจะกินผักชนิดอื่นๆบ้างเราก็ไม่ได้กินใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการทำสวนที่เขาเรียกกันว่าผสมผสานนะ คือไอ้นั่นหน่อยไอ้นี่นิดไอ้นั่นหน่อยพอถึงเวลามันก็เยอะของมันเอง นะครับเราก็ทดลองปลูกเอาไว้หลายๆอย่างอย่างตรงนี้เราก็ปลูกไอ้ต้นนี้เอาไว้ คุณรัชนีเห็นไหม มีเงาะอยู่ต้นหนึ่ง
อืม
นะฮะ มีเงาะอยู่ต้นหนึ่งครับ เราพยายามปลูกเงาะที่นี่แต่ว่ามันไม่ค่อยดี
อืม
นะครับ
ใบมันแห้งๆเนาะ
ตายไปหลายต้น หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราได้พันธุ์เงาะที่มันเล็กเกินไปก็ไม่ทราบนะ
อืม อืม
เราน่าจะเล่นพันธุ์เงาะพันธุ์อะไรที่มันใหญ่ไปเลยอะหรือเปล่านะครับ
อืม เงาะนี่
เอาต้นเล็กๆมาปลูกตาย
ลุงพรเขาชอบไงเขาพยายามปลูกผักกบประงมก็ไม่ค่อยรอด
ใช่ ไม่ค่อยดี
อันนี้นี่นี่นี่เห็นชัดว่าไปแล้วเนี่ย
เนี่ย เห็นไหม มันไม่ค่อยดีครับมันไม่ค่อยดีเลย
ก็อาจจะดีที่ชมพู่ไม่ดีที่เงาะนะ
เราก็ดูแล